สวัสดีครับพ่อเซียนเงียบครับ
สวัสดีครับพ่อเซียนเงียบครับ
ครับผม <laughs>
เปลี่ยนจังไหนเนี่ยบัดนี้งวดนี่เปลี่ยนจังไหนเนี่ยเลขมีการเปลี่ยนแปลงจังไหนบ่หลายมื้อที่ผ่านมา
เปลี่ยนเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเรียกว่าท่านเฮ็ดเรียกดับบนเนาะ
เปลี่ยนบ่ โอ้มาเที่ยวก่อนนี่ยังบ่เฮ็ดเลขดับบน
ยังบ่เฮ็ดยังบ่ทันได้เฮ็ดเรียกดับบน
ครับ
อืม
บ่นี่เรียกมันมาที่ละล่างเนี่ย
เอาเฮ็ด
แต่ว่าวัน วันศุกร์มันบ่มีเก้ามีห้ามีสองเนาะ
อืม
ที่ตัดถิ่มนี่
ครับ
<laughs> นี่จังซี่ ตัดเก้าถิ่มนี่ นี่ นี่
ครับ
<laughs> มันนี่เรียกส้นกันมันมันมีแปดหนึ่งเนาะ
ครับ
หนึ่ง สองสามสูตรส้นกัน
ครับผม
ประกบคู่มันก็สิเหลืออยู่ แปดศูนย์เกียรหนึ่งแปดหนึ่งเท่านี้ล่าง
ห้อยคือหน่อยโตแท้
เอาเท่านี้ดิมันมีทั้งสี่เนาะ
เอฟซีสิบ่เสียใจบ่ว่าสิซื้อสี่ตัวได้ซื้อสองตัวนึงวะนี่
โอ้ย โอ้ย เอาหาเพิ่มใส่ด้วยบาดนี้กันว่ามัน
<laughs> คันมากหลาย
บ่พอสี่
คันมากหลายติ
<laughs> อืม บนมันได้จังสี่มันส้นล่างนี่บน
ครับ
นี่บนไม่ได้แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแต่ว่า เรียกประจำวันโมมี่นี่ นี่ก็ส้นดับเหลืออยู่สองคู่เท่านี้
อืม เหลืออยู่สองคู่อีก
บน
ให้ว่างวดนี้มีบนสองคู่มีล่างสองคู่เท่านั้นตัวนี้
สามคู่ล่าง
เออล่างสามคู่
เออเจ็ดหนึ่งนี่เด้
อืม
แต่ว่าเก้าเนี่ย มันวิ่งตัวพี่ที่ธรรมดามัน
ครับ
นี่มันจะเข้าหลักสิบรถนี่
ไม่
มีหนึ่ง กับศูนย์รถ
มีหนึ่งกับศูนย์
ว่างห่างว่างว่างว่างก็มีศูนย์กับเก้าเด็
งวดว่างหัน
เอามาใส่สามกับสองเด็
อืม
ว่าเก้าสองมันก็สั่น
ครับผม
<laughs>
เห็นใดอีกที
อืมบ้านนี้นี่เท่านี้บ้านนี้
ครับ
ที่ประกบคู่ที่บ้านนี้
อ่าประกบคู่ดูพอ
บนเนาะ
ครับ
บนวิ่งแปดเลยล่ะ
บนวิ่งแปดเลย
วิ่งแปด
โอ้ยคือมากับศูนย์งามแต่เนาะแปดแบบนี้เนาะ
ดับ สองรับกิน
คันผู้ใดซื้อเลขติดสองรับกินเลย
บนนี่นี่
บน
ล่างบกเกี่ยวมาได้
โอ้
มันมีทั้งสีเบิร์นนี่ แปดหนึ่ง แปดหก
ครับ
เท่านี้ บ่หลาย
บน
บนเท่านี้
ได้ทำนี่
แปดหนึ่งกับแปดหก
แปดหก ล่างนี่บ่เนี่ย
ครับ เด่นตัวเดียวว่ามีร่องเล่นมาพอบน
ล่าง บ่มีร่อง
โอ้โหแน่นอนแต่ว่างวดนี้
ล่างวิ่ง ศูนย์กับหนึ่งเพราะว่าเก้าตัดออกมันบ่มีดอก
ครับ โอ้ลางลางมีตัวเด่นตัวร่องอยู่
มีตัวร่องเนี่ย
เด่นเป็นตัวใดพอระหว่างศูนย์กับหนึ่ง
ตัวมามันยังมาตัวนี้ดิ
มาศูนย์
โจ้หันสองสามมั้งสิ
โอ้กันศูนย์ได้กันสัน
มันมาสองรถ
ครับ
มันก็มีเท่านี้แหล้ว
บานนี้จับคู่บัน
จับคู่มี แปดศูนย์
บ่แม่งหยังบุ
แปดหนึ่งเนี่ยมันส่วนกันเลย
ครับผมแปดหนึ่งส้น
แปดหนึ่งเกียรหนึ่งเท่านี้
ครับ
แล้วมันสิ เกียรอย่างนี่เท่านี้
อื ม
นี่เท่านี้
<coughs> มีแปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
บ่บ่เกี่ยม ตัวนี้มันส่วนกันเท่านี้
ในส่วนเลขล่าง ล่างดับยังพอล่าง
นับหกเด้
ล่างดับหก
นับหกเลย
ครับผมล่างดับหก ว่าเพื่อนบนนี่คันผู้ใดซื้อติดสองรับกิน
นับกิน
โอ้ยก็เด็ดขาดแต่ว่างวดนี้แน่นอนนี่ดี
คือบ่หันรับยังฮะ ไม่มีจักตัว
ยังมาลืมบางหนึ่งดับขาดดิวันบางหนึ่ง
ดับ
ขาดเบิ
ดับขาดอยู่
ขาดเบิด
ดทั้งบนทั้งล่าง
ครับดับขาดอยู่
ยัน
งวดเบิ่งหนึงเอาเป็นว่าท่วงขึ้นบัลลังก์พอเซียนเงียบ
ครับผม
ช่วงเลย ช่วงเลยบ่ได้นอนเบิดคืนซุ่มโทรมา
<laughs>
มีฮอดบ้าฮอดบ่
เออ มันบ่ได้รับเลยนอนตี
เป็นร้อยๆสายบัดนี้
อืมจังซั่นต้องกันให้ให้เลขถือเป็นซั่นได้บ่
โอ้ยบัวเลย บัว
ครับ ให้ได้พัก
มีมีเท่านี้แล้วเลข นี่
เป็นตะเขาอีกอยู่เลขงวดนี้ของพ่อเซียนเงียบ
อ้าวบัดนี้ระหว่างแปดหนึ่ง
มันได้จังซี่เนาะ
ระหว่างแปดหนึ่งกับแปดหกนี่มั่นใจตัวใดหลายกว่าพอ
มักตัวนี้ดิ
บน
เออ
มักแปดหนึ่งเนาะพอเนาะ
นี่ล่องตัวนี้แต่ว่ามันคันคันหนึ่งมามาคือออกแปดหกรถ
โอ้คัน
นี่ตัวนี้ตามสูตรเนาะ
คันหนึ่งบ่มาออกแปดหกตัวเดียวเลย โอ้ยคันออกมางวดนี้ข่อยสิขนคิงลูกยากเป็นตัวนี้
นี่ล่างนี่นี่ล่างมักตัวนี้นี่
ล่างมักศูนย์แปดแปดศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่แหละมันได้กลับอยู่นี่
นั่นนั่นนั่น
อืมเข้าทางเลยบัด
เขาก็เลขผมแล้วบัดนี้
นี่เท่านี้
เป็นจังไดพ่องวดนี้คือส่งเว้ามั่นใจเป็นพิเศษบ่แม่นเลขมันสิเข้าอีหลีบ่
โอ้ จักเลือกเฮ็ดมั่งสิเนาะ
อืม
การเว้าการนี่มื้อมื้อนี้ดูเดือดดิ
อืมดูเดือดดูเดือดเว้าเว้าชัดเจนนะ
ครับ
ตามธรรมดาเลข กันออกตรงๆออกสิบแปดรถ
ครับ
คือว่าหันออกศูนย์เกียรตรงๆรถ
ครับผม
งวดก้อนก็ออก เก้าหกรถ
ครับ
ตามเลขประจำวันนี่มันออกสองงวดเลยงวดนี้กันมันออก
อืม อืม
สูตรนี่คือออกตัวนี้รถ
ครับ
<laughs> บนนี่นี่
โอ้คักอยู่ แต่ว่าแต่ว่าตัวตัดทิมกับเบิ้งไว้เด้อพี่น้องพี่น้องเด้อเพราะว่า
ตัวตัดทีมสงสัยแต่ตัวนี้ตัวนี้ก็ ส้นดับดอกนี่
ครับ
ย่านแต่ตัวนี้ล่ะ
ตัวตัวตัดทิมนี่ก็เอาไปเปลี่ยนชุดเต็มซะมันเลขบ่หลายตัว
เนี่ย ย่านแต่ตัวนี้
อ่า ในส่วนบนนี่ก็ตัวเพิ่นตัดออกก็มีแปดสองกับแปดห้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อให้ระวังให้ดี อ่าคันชุดเต็มมีดีนี่มีทั้งเบิดก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกนะพอเนาะ
อืมนี่นี่นี่เนี่ยบน
อ่าแต่ว่าพอเสี้ยนเงียบตัดออกแปดห้ากับแปดสองแต่ว่าพอเสี้ยนเงียบตัดนี่ก็บ่แม่นว่าสิบ่ออกนี่พ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งคันมักก็จัดไป
นี่ล่าง
อ่าหลายงวดที่ที่ออกตัวตัด
ครับ
เลขสี่หางออกตัวตัดเลย หลายงวดที่ออกมาตัวเด่นอีกคือกัน
นักเที่ยก็ออกส้นดับแล้ว
ครับผม บาดนี้ในส่วนล่างบาดนี้ ใส่เลขล่างชุดเต็มอยู่ใส่พอ
เนี่ย
เลขล่างชุดเต็มมีจักหางทั้งเบิดมีหกบ่
โอ้หลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน
มีหกมีเกียรบ่ โอ้เอาบาดนี้สิอ่านให้ เอฟ ซี ฟังเขียนไว้นำเด้อครับเด้อ ในส่วนชุดเต็มสิอ่านชุดเต็มให้ฟังก่อนมีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าเลขมาติดดับบัดนี้พอเสี้ยนเงียบ ว่าติดดับนี่มีอยู่เจ็ดเก้า แปดเก้า แล้วก็ เก้าหนึ่ง
นี่ก็นะ
ครับผม แล้วก็อีหยังอีกว่าแปดเจ็ดนี่เป็นไดแปดเจ็ด
ใช่
แปดเจ็ดนี่เป็นไดแปดเจ็ดกับกาทิมบ่
ขาทิมแล้วดิ
เออ แปดเจ็ดถึงแปดหนึ่งหัน
นี่บ่ แปดหนึ่งนี่
ครับผมอืม
เนี่ยตัวหวัง
โอ้ตัวหวังตัวหวัง สมหวังนะครับตัวนี้
ตัวที่ได้สี่หมื่น
โอ
ความหวังหมู่บ้านอันนี้ความหวังหมู่บ้าน
้ โอ้วันวันหนึ่งสี่หมื่นเนาะนี่ เอ้ยซื้อเลขตัวเดียวถือจ้อยเนาะ
เข้า
มัน
โอ้
บนล่าง
ธรรมดาดิ
ธรรมดาดิ สิซื้อสองคู่เท่านี้แหละ
ครับ
แต่ว่ามันสิอ่านนึกสินั่ง
แต่ว่าข้อดีของพ่อเซียนเงียบนี่ก็คือเลขเล่าหลายตัวอยู่แต่ว่าเราตัดออกมามาคัดตัวเด่นแล้วมันมักออก
บอกว่าสิ
คัดตัวเด่นแล้วมักออกตัวเด่นมันก็เลยซื้อง่ายเลขบ่หลายตัวกันว่าล่ะ เห็นท่าน
อันนี้ก็ดับนี่
คัน แต่ว่าก็มีหลายงวดที่
นี่
ออกตัวดับคือกันออกตัวตัดทิม อืมแต่งวดนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางเบิดนั่นล่ะไป
ผมว่าเขา ผมเบิ่งจากการพ่อเว้าพ่อหยังละเขาเรียกพ่อ
ว่ามาสินี่ก็คัดกรองคักอยู่เนาะ
คัดเลยคัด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 ข้างแน่แล้วเอาเครื่องฮ้อนแล้ว
คักแล้วเขียนแล้วเขียนอีกเขียนแล้วเขียนอีกอยู่นั่น
อืม
มันบ่คักตัดทิ่ม
ครับ อืมอ่ะ ชุดเต็มชุดเต็มล่างมีเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่ง อ่า ซึ่งก็ นี่คือชุดเต็มแล้วก็มาตัดออกมานี่ อ่ามาตัดออกหลังจากที่ตัดแล้วก็ได้มาตามนี้ครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวที่อ่านสู่ฟัง
ไปเบิ่งเลข เลขส้นมันสิ
อ่ะว่างนี่เนาะ
บ่ตั้งฟังนี่ละทีละเออ
ว่างนี่บ่
เลขส้นมันสิออกบ่ เลข
เลข
เลขหนึ่งแปดส้นสามสูตรนี่
เลขชน โอ้
มันสิออกบ่
ไม่มีโอกาสแล้วพ่อเอ้ย
กับอัน
อ่ะ
แปดศูนย์กับส้นสองสูตร
บัตรมาตัดแล้วสรุปนะครับ เลขพ่อเซียนเงียบงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้า เลขวิ่งบนให้วิ่งแปด ดับบนอยู่ที่ดับสองจับคู่เน้นมีสองหางตัวเน้นนะครับชุดเต็มมีสี่ตัวนะครับพ่อพี่น้องที่ผมไล่งานไปก่อนหน้านี้ชุดเต็มบนมีอยู่สี่ตัวก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแต่ว่าหลังจากตัดเสร็จสับเรียบร้อยเหลืออยู่สองหางก็คือแปดหนึ่งกับแปดหกซึ่งเน้นไปที่แปดหนึ่ง บาดนี้ในส่วนล่างบาดนี้ ล่างนี่สิเด่นมาอยู่สองตัวทอๆกันเลยศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าสิเฟียไปทั้งศูนย์หลายกว่าว่าสั่น อ่าในส่วนเลขดับล่างบาดนี้ก็คือดับหก จับคู่จับคู่ได้สามหางที่กิ่งแล้วชุดเต็มนะครับก็มีอยู่ ทั้งเบิดนี่ เจ็ดตัว อ่า เจ็ดตัวมีอยู่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง แต่ว่าตัดเบ็ดเสร็จเรียบร้อย นะครับคันผู้ใดมักชุดเต็มก็จัดไปแต่ว่ามักชุดตัดก็อยู่นี่ครับ มีอยู่แปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ซึ่งเน้นไปที่แปดศูนย์ครับพ่อพี่น้องครับอ่า ชอบก็จัดขัดกับพาน ในส่วนเลขพอเสี้ยนเงียบนี่ให้ว่างวดว่างหนึ่งนี่ปะโถ สวัสดีครับเลขงวดว่างหนึ่ง
เข้าบนล่าง
เข้าบนล่างรับ
ดับก็คือดับสนิท
ดับดับสนิทนะครับเลขดับดับสนิทเข้าเข้าบนล่าง อ่ารับสี่หมื่นเนาะ
ว่ามันนั่งอยู่กองสลากสลากกินแบ่งอยู่นะ
ปานนั่งอยู่กองสลากงวดว่างหนึ่ง
<laughs> อะไรนั่นในอยู่นะ
เออ อ่ะกระชัดเจนเด้อพ่อพี่น้องเด้อให้โชคดีมีชัยสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้า
อืม
ชอบประจัดขัดกระพานทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งโค้งสุดท้ายว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่พอเซียนเงียบสิพาหนีเลขดังบ่ฮือจังไดในกรณีจังไดนะครับ
ครับ ครับ
อ่าฉะนั้นแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กำลังใจทางช่องไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ครับ
นะครับลงเลขพอเซียนเงียบปั๊บแป๊บ มันสิเด้งเตือนขึ้นมาปั๊บเขาก็สิได้เบิ่งปั๊บเขาสิบ่ได้พลาดจากช็อตเด็ด
ครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นหนึ่ง อ่า เป็นหนึ่งใน ตะวันออกเฉียงเหนืออยู่
แมน
วันต่อไปในส่วนทันงวดใดมันเข้าวะ อืมแต่ว่าส่วนมากก็สิเข้าละ
แถวนี้ก็ความหวังหมู่บ้านน่ะ
ในความหวังหมู่บ้าน
คือดังแต่แต่แต่
ใส่ก็พอ
เจ็ดแปดเจ็ดแปดคือดังแต่
เจ็ดแปด
มันบ่มานำกัน
ดังบ่
มันมาคู่เลยมันบ่มานำกัน้หรอก
โอ <coughs> เปลี่ยนใดเลขมันพ่อเปลี่ยนใดนะพอ
โมจัก
บ่ฮู้จักเนาะเอาเลขเฮานี่ล่ะเนาะ
ให้สิบเอ็ดสิบสองไปตัว
โอ้
<laughs> เรียกคนผู้
เออเอา บัดนี้ก็ ชัดเจนแล้วเนาะพอเนาะ มีเท่านี้เนาะตัวเลขก็ได้มันบ่
นี่ที่แล้วนี่เท่านี้แล้ว
อ่ะชัด
ผมใช่ถ้ามัน ผิดพลาดก็จะเปลี่ยนแปลงทันตัว
ครับผม
<laughs> มันซับอะไร
ครับผมอ่ะจังไรก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนเงียบหลายๆครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับพ่อ
ับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผม มันซับอยู่ดอก
อืมอ่ะ บอกตัวนี้ก็ออกตัวไม่ทำตัวไทยเฮาก็ได้แต่ว่าข่อยสิซื้อน้ำอยู่ดอกคันเลขซ้ำนี่
เนาะร้าน
ครับผม
ลองมึงเนี่ย
ครับผมครับ
มักอยู่แล้วแปดศูนย์เนาะ
นี่นี่
แปดศูนย์